ทำไมเงินเฟ้อในไทยถึงยังต่ำเมื่อเทียบกับหลายประเทศ ประเด็นใหญ่ในสังคมไทยที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของราคาอาหารที่สูงขึ้น ที่กระทบกับคนจำนวนมาก และจริงๆแล้วเรื่องของราคาสินค้าที่แพงนั้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่หลายประเทศที่เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา ก็กำลังประสบปัญหานี้เช่นกัน ซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นตัวบ่งบอกเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี ก็คือการปรับตัวขึ้นของอัตราเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศ ฟังดูแบบนี้หลายคนอาจจะแปลกใจนะคะ ว่าทำไมเงินเฟ้อที่กำลังปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในหลาย ๆ ประเทศ เมื่อมาเทียบกับของไทยแล้ว จริง ๆ แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ แต่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ยังน้อยกว่าประเทศอื่น ๆ อยู่อีกมาก เรื่องนี้เกิดจากอะไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ในทางเศรษฐศาสตร์นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าราคาสินค้าและบริการนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน เขามักจะใช้อัตราชี้วัดหนึ่งค่ะ ที่มาเป็นตัวเลขบ่งชี้สำคัญ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงของอัตราเงินเฟ้อ หากอัตราเงินเฟ้อนั้นเพิ่มขึ้นมาก ก็จะหมายความว่าราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปนั้นกำลังเพิ่มขึ้นมาก แต่ในขณะเดียวกันหากอัตราเงินเฟ้อนั้นเพิ่มขึ้นน้อย ก็จะหมายความว่าราคาสินค้าและบริการโดยทั่วไปกำลังเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ในกรณีที่อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมากและรวดเร็ว เงินจำนวนเท่าเดิมที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยจะมีอำนาจในการซื้อลดลง นั่นก็หมายความว่าเราจะรู้สึกว่าของราคาแพงขึ้นนั่นเอง ในทำนองเดียวกันผู้ผลิตก็จะได้รับผลกระทบเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งก็อาจจะส่งผลต่อความสามารถในการขายและทำกำไรของธุรกิจ จนธุรกิจนั้นอาจจะต้องเพิ่มราคาสินค้า หรือในขณะเดียวกันก็อาจจะจำเป็นต้องลดต้นทุนด้วยการลดการจ้างงาน ลองจินตนาการดูนะคะว่าหากเป็นแบบนี้ไปนานๆเนี่ยก็จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างออกไปเป็น domino effect ค่ะ การบริโภคเรารู้สึกว่าของแพงขึ้น ในขณะที่ฝั่งผู้ประกอบการเองก็รู้สึกว่าต้องลดต้นทุน ต้องลดการจ้างงานนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ภาคการบริโภค หรือว่าภาคการจ้างงานเท่านั้นที่จะเริ่มฝืดลง ภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศเองก็จะมีการเจริญเติบโตที่ลดลงเช่นเดียวกัน ซึ่งหากเป็นแบบนี้ไปนานๆนะคะ ก็จะกระทบกับภาพรวมของการบริโภค การจ้างงาน และสุดท้ายก็จะมาส่งผลเสียหายต่อภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศ ทีนี้เราลองมาดูอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลกในปี 2564 ที่ผ่านมา จะพบว่าสิ้นไตรมาส 3 ของปีที่แล้ว อัตราเงินเฟ้อนั้นอยู่ที่ 5.4% และสิ้นไตรมาส 4 อัตราเงินเฟ้อนั้นสูงถึง 7% ซึ่งข้อมูลจากกระทรวงแรงงานของสหรัฐอเมริกานั้นบอกว่า ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดของอเมริกาที่ประกาศออกมานั้น ถือว่าสูงสุดในรอบ 40 ปีกันเลยทีเดียว และเมื่อฟังจากตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ประกาศออกมาแบบนี้นะคะก็ดูเหมือนเป็นหลักฐานสำคัญค่ะที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 2 ปีที่ผ่านมาทั้งนี้ก็เนื่องมาจากฝั่งอุปสงค์หรือว่าความต้องการในการจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการต่างๆของคนอเมริกันนั้นกลับมาเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่ฝั่งอุปทานหรือฝั่งการผลิตนั้นกลับมาโตตามไม่ทันก็เลยทำให้ราคาสินค้าต่างๆอย่างเนื้อสัตว์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยมามากกว่า 12% ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมา โดยปรากฏการณ์อัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงนี้ยังเกิดขึ้นในเขตยุโรปอย่างเช่นในเดือนธันวาคมที่อัตราเงินเฟ้อของกลุ่มยุโรปนั้นพุ่งขึ้นสู่ระดับ 5% ซึ่งถือเป็นอัตราที่สูงสุดในรอบ 25 ปีเลยทีเดียว ตัดกลับมาที่ประเทศไทยค่ะผลกระทบจากการที่ข้าวของขึ้นราคาค่าครองชีพสูงขึ้นจนทำให้คนส่วนใหญ่เริ่มได้รับความเดือดร้อนคงมีหลายคนตั้งคำถามใช่ไหมคะว่าแล้วอัตราเงินเฟ้อในบ้านเราเนี่ยจะสูงขนาดไหนคำตอบก็คือลองมาดูตัวเลขกันก่อนค่ะอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมานะคะสิ้นไตรมาส 2 นั้นอยู่ที่ 1.3% สิ้นไตรมาส 3 อยู่ที่ 1.7% และสิ้นไตรมาส 4 ปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ 2.2% จะเห็นได้นะคะว่าอัตราเงินเฟ้อในประเทศไทยเนี่ยมีทิศทางที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันกับในต่างประเทศค่ะแต่ลองมาดูที่ตัวเลขก็จะพบว่าอัตราเงินเฟ้อในบ้านเราเนี่ยยังต่ำกว่าในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปมาก ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เป็นแบบนี้มีโอกาสเกิดจากประเด็นไหนกันบ้างลองมาดูกันค่ะประเด็นแรกก็คือโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไปแต่ละประเทศด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจที่แตกต่างกันทำให้การฟื้นตัวหลังได้รับผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้จึงแตกต่างกัน กรณีของประเทศไทยเศรษฐกิจของเรานั้นพึ่งพาภาคการท่องเที่ยวสูงถึงประมาณ 20% ของ GDP ซึ่งถือว่าส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้กว่าจะฟื้นตัวกลับมาจุดเดิมคงต้องใช้เวลาไม่น้อย บวกกับการจ้างงานของไทยนั้นยังตกต่ำรายได้ของครัวเรือนที่ยังไม่สามารถปรับเพิ่มขึ้นทำให้กำลังซื้อในภาพรวมนั้นยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำซึ่งในกรณีนี้ก็จะแตกต่างจากเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาแล้วที่พึ่งพาการบริโภคและการลงทุนในประเทศเป็นหลัก เห็นได้จากกรณีของสหรัฐอเมริกาที่มีการพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศถึง 70% ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวซึ่งเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวก็กลับมามีการจ้างงานมากขึ้นเมื่อมีการจ้างงานมากขึ้นคนก็มีรายได้เยอะขึ้นเมื่อคนมีรายได้เยอะขึ้นก็ออกมาจับจ่ายบริโภคกันมากขึ้นซึ่งการที่ราคาของสินค้าและบริการนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นจากการที่มีความต้องการใช้สินค้าและบริการเหล่านั้นเยอะขึ้นเนี่ยเราจะเรียกกันว่า demand pull inflation ซึ่งถ้าเทียบจากภาพนี้ demand pull inflation นั้นไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ แต่อัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นจาก cost push inflation มากกว่า นั่นก็คือการปรับขึ้นของต้นทุนวัตถุดิบในการผลิตสินค้าและบริการ ที่ส่งผลทำให้ปลายทางสุดท้ายของราคาสินค้าและบริการนั้นต้องปรับตัวขึ้นตามไปด้วย ประเด็นที่ 2 ก็คือเพราะประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้พึ่งพาการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสินค้ามากขนาดนั้นค่ะทำให้อัตราเงินเฟ้อที่เห็นในประเทศไทยนั้นอาจจะไม่ได้พุ่งสูงขึ้นแรงเหมือนกับประเทศอื่นๆ โดยการนำเข้าวัตถุดิบของประเทศไทยส่วนใหญ่นั้นจะใช้เพื่อผลิตและส่งออกไปยังต่างประเทศอีกทอดหนึ่ง ในขณะที่ราคาพลังงานและเชื้อเพลิงที่ถือเป็นหนึ่งส่วนสำคัญในตะกร้าเงินเฟ้อ ช่วง 11 เดือนแรกของปีที่แล้ว ไทยนั้นมีมูลค่าการนำเข้าประมาณ 35,000 ล้านบาท หรือ 14% ของมูลค่าการนำเข้าทั้งหมด และแม้ว่าราคาพลังงานในตลาดโลกจะปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ภาครัฐของไทยก็ใช้มาตรการตรึงราคาน้ำมัน ค่าไฟฟ้าและก๊าซหุงต้มไว้อยู่ระดับหนึ่ง ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะคะน่าจะทำให้พอเห็นภาพค่ะว่าทำไมอัตราเงินเฟ้อในไทยถึงปรับตัวขึ้นแต่ก็ขึ้นไม่ได้เยอะเท่ากับต่างประเทศที่เราได้ยินในข่าวกันนะคะ แต่แน่นอนนะคะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นราคาสินค้าและบริการหลาย ๆ อย่างเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นหลังจากนี้อีกนานขนาดไหน ซึ่งเมื่อไหร่ที่อัตราเงินเฟ้อนั้นปรับตัวขึ้นต่อเนื่องและอยู่ยาวนานมากจนเกินไป แน่นอนว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้กำหนดนโยบายทางการเงินนั้นก็จะเข้ามาจัดการ โดยการเลือกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะ การเลือกที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั้น ส่วนใหญ่มักจะใช้ในสถานการณ์ที่ต้องการสกัดความร้อนแรงของเศรษฐกิจ นั่นก็คือเศรษฐกิจนั้นโตร้อนแรงมากจนเกินไป ก็เลยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อสกัดความร้อนแรงนั้น ซึ่งหากจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในเวลาที่เศรษฐกิจยังไม่ดีเท่าไหร่ เราจะเรียกภาวะแบบนี้กันว่า stagflation หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเศรษฐกิจไม่ดีแต่ของแพงขึ้น ซึ่งสถานการณ์แบบนี้คงไม่มีใครอยากจะเจอนานๆ ถูกต้องไหมคะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย